เสียงเราดีขึ้นไหม
ใช่นะครับ
เสียงดูนุ่มดูหล่อขึ้นไหม
ดูหล่อขึ้นเยอะเลยนะสังเกตอันนี้อันนี้อันนี้
เสียงมอเตอร์ไซค์ก็เพราะพริ้งใสแจ้วเลยฮะ
เข้าทุกดอก แล้วบอกว่าเก็บเสียง <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ nanjaw
แน่นจอ
ท่านผู้ชมครับสังเกตความแตกต่างจากคลิปก่อนๆไหมฮะ วันนี้เสียงเราอะนุ่มหล่อมากเพราะว่าเรามี
Saramonic Blink Pro โอเคครับก็เดี๋ยวมา unblock กันนิดนึงนะครับตอนนี้เราใช้ตัว ไวเลสอยู่นะครับก็คือตัว saramonic ตัวนี้นั่นเอง
ครับผม
นะครับโดยที่ระบบของเขาเนี่ยจะมีตัวรับสัญญาณ1ตัวแล้วก็ตัวส่งสัญญาณตรงนี้2ตัวนะครับซึ่งแพ็กเกจที่ได้มาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับนี่ หน้าตาสดใสมากนะครับต้องบอกว่ากล่องมันเนี่ยมันคือการชาร์จไฟในตัวนะครับเราสามารถเช็คได้ว่าเฮ้ยกล่องเนี่ยมีไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้อยู่กี่ขีดแล้วพอในตัวของไมค์ที่เป็นตัวส่งสัญญาณกับตัวรับสัญญาณเนี่ยเริ่มมีอาการแบตหมดเราสามารถเอาเข้ามาใส่เพื่อชาร์จแบตได้เลยตัวส่งเนี่ยสามารถปรับระดับเสียงได้นะครับอยู่ที่6ระดับนะครับหันให้ดูนะครับก็คือเซตนี่ เสียง ตอนนี้ผมปรับไว้ที่3นะครับน่าจะเป็นเสียงที่ไม่ได้แบบแหลมเกินไปหรืออะไรเกินไปพอดูตรงค่าตรงนี้นะฮะใช้งานง่ายครับใช้งานได้แบบง่ายหรือว่าเวลาเราต้องการใช้แค่ไมค์ตัวเดียวเรากดปุ่มนี้มันก็ mute เสียงได้เลยไมค์ตัวที่เรากด mute เอาไว้ นะครับค่อนข้างใช้งานง่ายทีนี้เดี๋ยวมาลอง test ดูครับว่าจะไกลได้แค่ไหนครับเขาเคลมว่า100เมตรเดี๋ยวจะลอง test เป็นระดับไป10เมตร20เมตร50เมตรแล้วก็100เมตรนะครับถือว่าสัญญาณตัวนี้มันจะขาดไปตั้งแต่กี่เมตร
อ่ะ
ถ้า80เมตรก็ถือว่ายังโอเคนะ
ใช่เพราะเขาเคลม100 เมตร
โอเคไปลอง
สวัสดีครับนี่คือสัญญาณเสียงณระยะ10 เมตรท่านผู้ชมคิดว่า10 เมตรเสียงผมเป็นยังไงบ้างครับผม
ชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
อ๋อชัดแจ๋วเหรอ
10เมตรชัดแจ๋ว test ที่20ต่อครับ
20 นี่คือระยะสัญญาณ20 เมตร คุณคิดว่า เราจะอยู่ตรงนี
ชัดเจ้น20เมตรชัดเจนครับต่อเลย
พูดร้องเพลงอะไร เกือบสุดซอยตรงนี้ที่เราเห็นกันอยู่ลับๆนี่คือระยะ50 เมตรนะฮะท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมไหมฮะ
ได้ยินครับ
โอ้ชัดเจนอยู่50 เมตรนี่สุดซอยแล้วนะ
กี่เมตรแล้วครับ
100 เมตรแล้วฮะ
100เมตรแล้วโอเค100เมตร100เมตรแล้วเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลองพูดเข้ามานะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินครับ100เมตรไม่ได้ยิน ลองพูดสิ ไม่ครับไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือระยะ100 เมตร ซึ่ง อาจจะลับตาจากกล้องและตัวส่งสัญญาณมาแล้ว เขาเลยอาจจะไม่ได้ยินเรา และเราจะลองดูว่าระยะเท่าไหร่เขาถึงจะกลับมาได้ยินเราอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้ยินเลยครับตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงฝั่งเขาเลยฮะ
100 เมตรไม่ได้ยินนะครับ
ตอนนี้กี่เมตรแล้วดีกว่าย้อนกลับมากี่เมตรแล้ว60 เมตร60 เมตรยังไม่ได้ยิน ตอนนี้เหมือนจะเริ่ม
เรากำลังเจอกันแล้ว
ตอนนี้ได้ยินแล้วได้ยินแล้วหยุดที่ตรงนั้นครับกี่เมตรหยุดที่ตรงนั้น
เรากำลังเจอกันแล้วฮะ ตรงนี้น่าจะประมาณ60 เมตรใช่ไหม ตอนนี้60 เมตรฮะสุดกำแพง ผมไม่แน่ใจว่าต้องไม่มีกำแพงบังหรือเปล่าถึงจะได้ยินเสียงกันเพราะว่ามีกำแพง2ชั้นเลยอะ
เหมือนพูดอยู่
ที่ ขวางกั้นเราไว้นะฮะ
โอเค
ผมจะเดินกลับไปหาคุณนะฮะ
60 เมตรได้ยินชัดเจน
ว่าไงฮะ
ชัดเจนครับ
อ๋อ
ตรงนั้นคือชัดเจนมาก
อยากไปลองที่ที่มันยาวๆกว่านี้ไหมฮะถนนยาวๆสุดลูกหูลูกตาให้เราได้เห็นหน้ากัน
พุทธมณฑลสาย 4ไหมครับ
โอ้ ถนนมิตรภาพไหมมิตรภาพของเรามันยาวไกล
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าปากซอยนะครับซึ่งวัดระยะแล้วเมื่อกี้จากปากซอยถึงท้ายซอยที่ฝั่งคุณ first กำลังเดินไปเนี่ย ระยะห่างอยู่ที่ประมาณ90 เมตรนะครับโดยไม่มีอะไรกั้นด้วยรอบนี้ไม่มีอะไรกั้นแล้วนะครับ ตอนนี้เขาน่าจะพูดอยู่ครับแต่ว่า
เมื่อมองฟ้า
เฮ้ย
ค่ำคืนนี้
ได้ยินฮะ
ไม่มีดาวอยู่เลยหรือไร เหมือนลึกๆใจ ที่ฉันไม่มีอยู่เลย
ได้ยินฮะแต่ว่าได้ยินแบบกระตุกกระตุกครับ
จึงจะรู้ ว่าคืนนี้ ในค่ำคืนที่ไร้ดาว เงียบเหงาใจเราเอง
จากตรงนี้ก็ได้ยินนะแต่ว่าได้ยินแบบกระตุกมากนะครับ
ไม่ได้มองดูบนฟ้า ดาวไป ฉันจึงได้รู้ว่าสวัสดีครับผมนี่คือระยะเท่าไหร่นะฮะ ประมาณ80ได้นะฮะ คิดว่าสัญญาณเสียงชัดไหมฮะ เอาละครับผมก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณไอซ์เป็นคนสรุปเพราะว่าคุณไอซ์เป็นคนที่คอยฟังอยู่ตัวฝั่งรับสัญญาณนะฮะว่าเป็นยังไงฮะคุณไอซ์
ครับ โอเคครับต้องบอกว่าเขาเคลมไปที่100 เมตรผมพูดที่100 เมตรก่อนเนาะ100 เมตรเนี่ยจากเมื่อกี้ที่วัดกันจริงๆเลย100 เมตรเราไม่ได้ยินเพราะว่าอาจจะมีกำแพงมีอะไรเข้ามากั้นแต่พอล่นระยะเข้ามาเหลือ90 เมตรแล้วก็เป็นไม่มีอะไรกั้นแล้วได้ยินแต่เป็นการได้ยินแบบสัญญาณขาดขาดหายๆแล้วกันแต่พอขยับมาที่80 เมตรเริ่มชัดเจนมากขึ้นแต่ก็ยังมีขาดหายบ้างระยะที่ดีที่สุดที่คิดว่ายังเสถียรอยู่คือ60 เมตรนะครับ
ก็ถือว่าไกลแล้วนะ60อ่ะ
ใช่60 เมตรแบบเสถียรแต่ว่าคุณต้องเร่งเสียงในตัวของตัวส่งสัญญาณให้ไปที่6เลย
คือเต็มแม็กเลย
ใช่อันนี้คือชัดเจนมากๆได้ยินชัดคุณ first ร้องเพลงละอองดา <laughs> คราวนี้มาพูดในเรื่องของ noise เสียงรบกวนแล้วกัน มีบ้างครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เก็บเสียงได้ดีนะครับ ในคลิปน่าจะได้ยินกันแล้วแหละว่ามันเก็บเสียงได้ขนาดไหนแล้วกัน อย่างเช่น คุณลุงคนนี้ที่ขับรถผ่านนะครับ อาจจะได้ยินเสียงเล็กน้อยเมื่อใกล้ไมค์แต่พอห่างออกไป noise ก็เริ่มหายไปแล้วนะครับโอเค การรีวิวตัว Blink 500 Pro นะครับเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ต้องถามว่าราคาที่เราซื้อมาเนี่ยราคาไม่เท่ากันอยู่แล้ว ไม่นั้นนะครับ บอกว่าเราซื้อมาไม่เกิน 10,000 แล้วกันไม่เกินหลักหมื่นนะครับใครที่สนใจก็สามารถไปตามหาได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ที่เป็น Shopee หรือว่าจะเป็นการไปเดินหาตามสถานที่ร้านค้านะครับ
ใช่เราก็ได้ลองนะหน้าร้านอ่ะ
ใช่ใช่ได้ลองดูตัวเลยว่ามันเฮ้ยเป็นยังไงใช้ได้จริงไหม
ใช่เพราะว่าตอนหน้าร้านเนี่ยผมก็ไปเดินร้องเพลงทั่วห้างเหมือนกันก็ใช้ได้ใช้ได้
ใช่ครับ ใช่ไหมดีเนาะ
ดีฮะ
ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับคนที่เป็นสายพิธีกรหนึ่งคนเขาก็มีเป็นตัวรับ
อืม
1 ตัวตัวส่ง 1 ตัวด้วย ซึ่งราคาก็จะ drop ลงมานะครับไปตามหาก็ได้ครับสำหรับ Blink 500 Pro นะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปแบบนี้ครับคอมเมนต์ไว้ได้นะครับอยากให้เรารีวิวอะไรคอมเมนต์ไว้ได้ครับถ้ารีวิวได้จะรีวิวให้นะครับ
ใช่ครับผมก็สำหรับช่องทางรับชมของเรานะครับก็จะเป็น TikTok YouTube และ Facebook นะครับผมและยังไงก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามเราได้เลยนะครับผมขอบคุณมากฮะ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม มึงจางมากเลย กูนึกว่ามึงจะไอ้อ๋อมันยังไม่ได้กินข้าวหิวข้าวโอเคพลังงานหมดพลังงานหมด
ยังไม่กินข้าว